อ่าเดี๋ยวเราลองประกอบดูตัวก่อนจะได้เห็นหน้าตา อ่า ไปอยู่ฝั่งนู้นเลย เจ้าของไปอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยวางไปอย่างเงี้ย เห็นไหม
อืม
อ่า บัดดี้มีมาป่ะ
หนูไม่ได้ขายนะคะ
ไม่ ไม่มีอ่ะคนเดียวช่วยจับหน่อยจับทางนี้ไว้ ดูนะครับอันนี้ถูกก็ผิดดูดิ ผิดผิดอ่าตัวต้องเอาตัวนู้นขึ้นมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าจับมูฟลงไป
ต้องอยู่ตรงข้ามกัน
อ่าจับวางกันนะดูนะหันหันให้ให้ถูก เนี่ยตอนนี้เราหันลูกฟักให้ถูกถูกไหม
ถูก
อ่านะทีนี้ก็ล้มไปด้านหนึ่ง อ่าอันนี้ก็วางลงมาอย่างนี้อ่าทากาวครับ อ่าแปรงสีฟันทาทาที่สันไหนอย่าเพิ่งจะนอนนี่อ่า ทาบนนี้นะเออ
อืม
ต้องมาสั่งนี้ไหมจะได้เห็นชัดอ่า
นี่ไงอาจารย์
ไม่แสงไม่แสง
เห็นแล้วอ่า
แสงตามแสง
แสงต้องมา
อย่าไปลูดจนเรียบ ให้เป็นเส้นไว้เนี่ย
ยิกหยับหยาบหยับหยาบ
หยาบๆไว้อย่าไปลูดจนเรียบนะครับอ่านั่นแหละ
ริมริมไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
อ่า นั่นแหละให้อยู่กลางไว้เดี๋ยวมันรีดเอง
เดี๋ยวมันกลิ้งออกมาเอง
อ่าทีนี้
ริมเองดีเมื่อวานนี้สอนเรา
โทษนะ ขึ้นมาวางนะนี่จริงๆอาจารย์วางระบบ buddy ไว้ก็คือเนี่ยเวลาประกอบมันต้องช่วยกัน
อืม
ถูกไหมฮะถึงให้เป็นระบบ buddy ไว้เอาหัวเสมอ หัวเสมอยัง
ช่วยน้อง
เสมอยัง
เสมอไหม
เออ
อ่าได้ครับอาจารย์
ยิงตรงนี้ก่อนตัวหนึ่งดูนะเอายัง
ครับ
ยัง
ได้ครับ
อ้าว
ตรงนี้ต้องให้เสมอใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ข้างหลังข้างหลังเอาหัว
ไม่ตรง
หมุนได้หมุนได้
อย่าเพิ่งเอาเอาหัวก่อนดิคุณต้องเอาด้านใดด้านหนึ่งก่อน
ตรงด้าน ไม่ถึงว่าด้านนี้
อย่าใจร้อนใจร้อน
ไม่ไม่หนูหมายถึงด้านนี้
สอง
ต้องต้องเอานี่ไงคุณยังไม่เห็นคุณ
อ๋อ
อ๋อ
คุณถามจบแล้ว
วิ่งไปแล้วนะ
ยิง
มันยังเพิ่งเริ่มลูกแม็กนะครับเวลาใส่เนี่ยใส่ได้แค่ตับเดียว นะครับ ถ้ามากกว่าหนึ่งตับมันไม่ไม่ทำงาน ดันไม่เข้าปุ๊บมา ทีนี้ยิงไปแล้วนัดหนึ่งอ่ะต่อไปนัดที่สองไล่มาเรื่อย
เอาแค่
วิธียิงนะครับดูนะฮะเราต้องไล่มาเรื่อย
เออ
ให้เสมอเออจะไปดูปลาย ยิงไล่มา อ่าไล่มาเรื่อยดันมาให้ได้ได้ยัง อ่าดันมาเรื่อย เห็นไหม อ่า
อืม
ได้ยัง
อืม
ประมาณสี่เซน ห้าสิบ
อ่านะ เอายัง
ครับอาจารย์
เอานะ ดันให้ได้เนี่ย ได้ยัง
ครับอาจารย์
นี่คือคำถามคุณจบยังจบแล้ว คุณต้องไล่มาจะไปดัดทีเดียวไม่ได้
ปล่อยเลย
อ่าปล่อยฝั่งนู้นทากาวกลับมา
เราไม่สามารถดัดให้แบบเสมอทีเดียวเราก็
ไม้อย่าลืมมันยืดหยุ่นได้ เกิดไม้คุณตีไปแล้วเนี่ยตอนนี้มันโค้งแล้วเพราะมันโดนกาวโดนความชื้นโดนความร้อน คุณต้องไล่มาจากหัวมัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ระยะยิงก็แปดเซนตัวหนึ่ง ไล่ไป
อืม
ไม่สวย
ไม่เป็นไรอันนั้นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดได้นะ
ก็เดี๋ยวคุณต้องเช็ดกาวนะ
เรื่องทีหลัง อืม
อ่า
เอ๊ะ
อ่าฝั่งไหนกลับมางี้ได้ไหม กลับอย่างนี้ได้ไหมได้ เริ่มจากหัว พอเสมอปุ๊บยิงเลยดูเวลายิงนะครับ วางปืนไปที่ลูกฟักเลยนะเอายัง
อ๋อที่ลูก
เนี่ยเอียงนิดนึงยิงหนึ่งตัวละ
หมายถึงเอียงปืนใช่ไหมคะ
อ่าเอียงปืนนิดนึง เอายังเสมอไหมอ่าเสมอยิง
เอาครับอาจารย์
อ่าแปดเซนตัวหนึ่ง
แปดเซนตัว
อ่าเอายัง
เอาครับอาจารย์
อ่าเนี่ยเงี้ยยิง ไล่ไปเรื่อยๆนะ
ได้ครับ
ง่ายกว่าอันนี้เพราะว่ามันมี
ได้ครับ
ขามันดัดได้ครับมันยังมันยังไม่ได้ถูกประสานนะ
ครับอาจารย์
เอายัง
ได้ครับอาจารย์
ท้ายๆอาจจะสองตัว
อาจารย์ที่ยิงนี่คือมันเหมือนเป็นตะปูเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันเป็นตะปูอยู่แล้วเพียงแต่
ไม่ใช่มันไม่ใช่เหมือน
เราเปลี่ยนจาก
อ้าว
ขาเดียว
อีกขาหนึ่ง
ตอกมาเป็นอะไรใช้ลมส่ง
อีกขาหนึ่งอ่า
คำว่าแม็กเนี่ยพวกเราเข้าใจผิดนะ เหมือนเหมือนโฟเมก้าเนี่ย ชื่อเต็มมันคือลามิเนต
อ๋อ
แม็กคือ ยี่ห้อนะคุณไปตอบยี่ห้อหมดเลย
มันกลายเป็น generic name
อ่ะ
เออเพราะแล้วเออ
เหมือนแป๊บที่หมูชอบชอบไง
กิ๊ก
อ่าเหมือน
นี่คือตะปูที่ใช้ลมเป็นตัวดันถูกไหม
เหมือนแฟบแฟบ
อ่าแต่นี่คุณทาแล้วแต่นี่ก็คนเดียวเข้ามาทาทีสองอันเลย
อืม
เยอะ
อ่าไม่ต้องมารีบมันไม่ต้องรีบมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นก้อนเงี้ยดี
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวพอมาวางไปมันจะปิ้นเอง
อ๋อ
อ่า
แล้วค่อยมาเช็ดเอาทีหลัง
เช็ด เรื่องเช็ดไม่ชำถึงไม่ต้องพูดชำนาญแล้วเมื่อวานเช็ดกันเยอะ
ก้อน
มันจะจำขึ้นใจเลยนะ
เมื่อวานมาเป็นก้อนเลยอาจารย์
ไม่เป็นไร
เช็ดเช็ดยันโต๊ะ
เอามีให้เล่นเยอะ
แค่เช็ดมือ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่คนเดียวเราควรจะเลือกทำไงก็ยิงเหมือนที่อาจารย์ท
เลอะไปหมด
อ่าจับ
ำวางไปไล่ไปทีละด้านละด้านละด้าน
อืม
ขาจะไปเชื่อมันตรงเสมอ
โอเค
นะมันจะบิดได้นะโอเควาง ผิดแล้วถูกดูด้วยนะ อ่าถูกเอาวาง ที่เลยปล่อยไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรอันนั้นไว้ก่อนเออ
ได้ยัง
เอาเป็นข้างๆไป
ได้ยัง เอาหัวได้ก่อนเลยเอานะยิงนะ
เปลี่ยนเป็นหัว
อ่ามาหัวนี้
หัวก่อน
ล็อกมันไว้ก่อนตำแหน่งไม่ให้มันเคลื่อนอ่า
ล็อกหัวไว้ก่อน
เอายัง
อืม
ได้ครับอาจารย์
ครบไหม
แค่นี้แล้วคุณก็ไล่จากนี้ไป
อ๋อแล้วมันก็จะบิดมาได้
อืม
แล้วยิงเอง จับมือไหน
จับมือซ้าย
อ่าได้ ไล่ไปเรื่อยตรงที่เราไล่ก็ยิงได้สองตัวถูกไหม ใช้นิ้วเราสัมผัสเสมอ
อ๋อ
เอียงมากไป
วิธีใช้มือ
อืม
ยิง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 ที่สันนี้เออสันนี้
สันนี้
ไปดิ
สันล่างอ่ะ
เออยิงเออไปไล่ไปเรื่อย ยิงที่สันล่างเลย ตั้งคืนนิดหน่อยเอียงมากไป อ่า
เดี๋ยวแต่งทีหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งทีหลัง เดี๋ยวเราไปแต่ง แต่งทีหลังได้
พยายามยิงให้ได้สองตัว นั่นแหละโอเคทีนี้ก็กลับมาฝั่งนี้ หมุนหมุนงานก็ได้หมุนงาน ลองมือ
ของเราก็น่าจะไม่
ใช่ไหมนี่ทำงานเป็นเมียวนะ
เลื่อยมือก็ได้
ปกติอะปกติ
ใช่ใช่นี่แหละ
เบี่ยงนิดนึง
คือแล้วมันต้องมีระบบบัดดี้สองคนที่จะให้แต่ก็คุณก็ทำได้อยู่แล้วล่ะนะ อ๋อ
โอเค
นี่คุณก็
สวยงาม
จับวาง
โอ้
นั่นนะวางกับพื้น
เรียบร้อย
นะได้เอาไปไปเช็ดกาวก่อนนะดับแรก
เช็ดกาว
ได้นะเดี๋ยวใครจะยิงเสร็จเนี่ยต้อง ไปประกอบเลยนะไปเปลี่ยนเป็นโต๊ะนู้นเลยนะ ในด้านหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้มันแข็งแรงเราจะใส่ เดือยเกลียวเข้าไปเลยจริงๆก็ใส่ใส่เดือยไม้เนื่องจากไม้มันบอบบาง ให้ใช้เดือยเกลียวนิ้วสองหุนนะฝังลงไปเลยตอนนี้วิธีเจาะดูนะเราก็เจาะตรงที่ อย่างเงี้ยเหลี่ยมมันจะเสีย เห็นไหมถ้าเราเอียงขึ้นข้างบน นะ ก็ ไม่สวย มันเจาะที่ curve มันดูเนี่ยเห็นไหม นะ อย่าไปริมนะครับเข้ามาอย่างน้อยห้าเซน นะเจาะแล้วเอียงเลยดูนะครับเอียงนิดนึง เอียงนิดนึงเห็นไหม แค่นี้ นะเสร็จแล้วก็ฟาน ดูนะครับฟาน นะ นะแล้วก็ใส่เกลียวลงไป นะเกลียวจะทำให้งานออกมาแข็งแรงเรื่องเรื่องเกลียวพวกนี้เวลาเราช่างสีทำคุณมองไม่เห็นเลยนะจะถูกเก็บรายละเอียดหมด แค่นี้จมไปเลยนะ
อือฮึ
โอเคไหมดูทีนะใส่สามตัวพอ นะหัวท้ายกลาง นะลงไป นะ ฟัน นะนิดนึงนะ
วางเพื่ออะไรคะอาจารย์
ซ่อนหัวนะ
ให้หัวมันมิดใช่ไหมคะ
ซ่อนหัว
ถูกต้องส่งหัวไปเพื่อทำสีได้สะดวกนะเห็นไหมลงไป เห็นไหมกาวปิ้งมาเลยนะ
อือฮึ
มันจะไปประสานไม้อีกทีหนึ่ง อ่าดูตัวหนึ่งนะฮะ อย่าลืมนะลูกที่เรายิงไปมันทำหน้าที่ประคองให้เป็นรูปร่างเฉยๆนะครับนะ ตัวนี้เราตัวประสานให้ให้แข็งแรงเลย เห็นไหมกาวปิ้นไหม อ่าแล้วก็เช็ดออกโอเคไหม
เจาะแค่ทะลุ
ฟังละกี่ตัว
สาม
กี่ฟัง สี่ฟังด้านนี้ต้องไหมไม่ต้อง โอเคนะ
เจาะแค่ เจาะแค่ทะลุชิ้นแรกใช่ไหมอาจารย์
เจาะแค่ทะลุชิ้นแรกเพื่อดูดชิ้นสองขึ้นมา
ใช่